พี่น้องกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยเบิ่งในถนนหนทางนี่พี่น้อง
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โหน้องนัดน้องนัด
โพดโพว่าลื่น
โอ้ย กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีทุกทุกท่านเนาะ
โอ้ โอ้ย
พี่น้องเอ้ยอันนี้ครับ
พี่น้อง
พี่น้องสบายดีก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
หลังจากมาแต่โลกาซอยบ่าวพังลาวพี่น้องเอ้ย
ป้า น้องนัดจะเบิ่งดูข่อยสิไปทางใดอันนี้
ให้เบิ่งถนนหนทางก่อนพี่น้อง
ฮะ ข่อยสินัดจะว่า ป้า เจ้าเลิกบ่จักโอ้โอ้
โอ้ย
ป้าพี่น้องเอ้ย
โอ้ยกั้นใจพี่น้องเอ้ย
หลังจากมาจากอันซอยเบาพังลาวโลกาเนาะทอนก้านะพี่น้อง เฮากะสิ เมื่ออันนี้ทางเมื่อบ้านของสนี่ได้นี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
แล้วเฮากะซื้ออันไข่ แตะหนึ่ง ไปฝากสองตายายพี่น้องเอ้ยหลังจากเฮาบ่ได้ไปหลายมื้อเลยจักอยู่ยังกินยังเนาะฝนตกลิ้นแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ยเขาจะเดินทางไปสักกะลำบากเฮาก็เป็นห่วง่ตายาย
แม น เฮาก็บ่ค่อยว่างเฮาเลยบ่ได้ไปถ่ายเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แม่น แต่มื้อนี้ได้โอกาสพี่น้องเอ้ย แบบว่า
กลับมาแบบว่าเป็นห่วงเพิ่นนะเนาะ
เออเงินเฮาก็บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยเฮาเสียสละเนาะเฮาสิซื้อไปให้เพิ่นเห็นเพิ่นเฒ่าแล้วอยู่กันนำกันสองคน
แม่น
สองคนบัดลานน้อยก็เลยซื้อไข่ไปให้เพิ่นวะ
แม่น
ไว้ต้มกินหรือว่าไว้ทอดกิน
แม่น
หรือว่าจังได้ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะอุ้ยหนทางเขาสิไปทางใดดี
แม่น ลงทางนี้แล้วก็ก็ก็ค่อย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 
ฮะ โอ้ย มันคือสั้นแท้เฮ้ย
โอ้ยมันโอ้ย
มันสั้นเกินนะเฮ้ย
โอ้ย สั้นเกินกับค่อยแล้วเขาก็ยังไปได้
มัน มันปีนหนทางพี่น้องเอ้ยโอ้ยสนี่ก็ได้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยกั้นใจมากๆพี่น้อง
สนี่กะขับรถบ่แข็งปานใดดอกพี่น้องเอ้ย
โอ้โห
จักสิพา
ถึงสิแข็งกับย่านนะเบิ่งในหนทาง
ให้น้อง จักสิพาน้องนัดหรือกับกล้องนี่เป็นอะไรแหละโอ้
เอาก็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  โอ้ยตีท้ายพี่น้องเอ้ย
น้องนัดนั่งอยู่ทางล่างกะฮู้ว่าตีท้ายบึบๆอยู่ว่าซั่น
ห้วยกะหู้เลยเนาะตีนหลดมันลื่นเนาะพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยลำบากจังเด้
โอ้โห
คัน
โอ้ยไข่นี่แล้วสิเตกซะนี่
พี่น้องคันว่าให้
โอ้ย
ให้ตาออกมาซื้อก็คือสิเป็นไปบ่ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เลยซื้อไปฝากเพิ่นพี่น้อง จักว่าเป็นได้แหละ ฝนตกกะหลายมื้อหลายเว้นเนาะก็บ่ค่อยเห็นตายายได้แต่ว่าเฮาบ่มีเวลาไปเบิ่งเพิ่นเนาะ
โอ้ยตื่นเช้ามาก็ไปทางใหม่
โอ้ ยแม่นความ
เฮาบ่ได้อยู่เฮือน
มื้อนี่แหละเฮาสิไปให้เฮือนตายายเด้อพี่น้อง
คือเมื่อวานเฮาก็ไปซอยพี่น้องไปฮอดเฮือนลูกของตายายผู้กลับมาซอยแม่น้องดำ
อันสิลาดมาทางบ้านเนาะน้องดำก็ลาดมาบ่ได้เด้อพี่น้องว่านนี่นะเพราะว่าน้ำไหลมาบ่ได้งงอีกไกลมาไกลเมื่อวานนี่นะ โอ้ยน้องนัดเอ้ย บ่ไหวบ่
เบิ่งหน้ากันไปน้ำเนาะพี่น้อง จะน่าบัดสิว่าเบื่อถนนหนทาง
โอ้ โอ้
บ่อยากเห็น
สนี่สนี่บ่กล้าเลี้ยวพี่น้องเอ้ย
นี่ไข่ค่ะพี่น้องเอ้ย
ไปฝากตายาย
น้องนาจะถือไข่
สนี่ก็เป็นคนขับรถ ชนี่เลี้ยวเบิ่งบ่ได้เลย
แม่นี่ตั้งใจอย่างเดียว
ว่าชนี่ครึ่งอยู่
ครึ่งโลก
ย่านไข่แตกกับป้านะเนาะ
โอ้ โห พี่น้องระหว่างนี่แหละที่เฮาพารถล่มนะเนาะนี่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 แหละ
แม่ เออน้องนัดว่า
เจือกน้ำขางถนนหนทางไปเลย น้องนายก็เป็นตากล้องให้สนี่คือเก่าพี่น้องเอ้ย เมื่อนี่ไปสองพี่น้อง
ไปสองคนคือเก่า
น้องสาลาบ่ได้มาน้ำเมื่อนี่
บ่ให้เพิ่นไปดอกพี่น้องเอ้ยทางเพื่อ
เพิ่นนั่น แม่ ทางมันแบบว่า มันเปื้อนแห้งเนาะ
มันบ่แน่นอนเนาะพี่น้อง
อุ้ยบ่ไหวบ่ไหวทางนี่พี่น้องเอ้ย
เพื่อว่าไปบืบลงแล้วโอ้ยตายเลย
แม่นให้เบิ่งทางไปนำ
เฮา เฮาบัดบ่เป็นหยังเฮาบัด
ตากแดดขมือหนาดำดำสนี่เอ้ย ตื่นหนาตัวเอง
สนี่บอกเลยสนี่ยาก
ตกใจหนาเจ้าของ
แม่ ลูกเศร้าไห้เศร้าหน้าน้องนาด
แม
ก็ต้องแบบว่า
่น
ก็ต้องหน้าดำหน้ากำเป็นเรื่องธรรมดาเนาะเฮาเป็นเลือดของลูกเศร้าหน้าพี่น้องเอ้ย
ส่วนมากเพิ่นก็สิมักเบิ่งคนหน้าตางามๆแต่เฮาหน้าตาขี้ร้ายแหละก็เลยแบบ บ่ปานใดหั้นนะ
แม
เออเฮาก็ต้องสู้ซนไปหั่นละ
น
สมเตงว่าขี้ร้ายหั่นแหละ
พี่น้องผิดพลาดประกันได้ก็ขอโทษขออภัยเด้อ ติเตียนได้พี่น้องเอ้ย แบบว่าบางคำเนาะมันอาจสิผิดพลาดคนเฮามันก็บ่แน่นอนคำบอกคำจาเนาะในโอกาสนี้เด้อ โอ้ โอ้ยทางอันนี้แห่งลื่นแล้วนี่ โอ้โหนี่มันอยากลื่นขี้ดินด่างแล้วนี่น้องนัด
ตาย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 
โอ้ ย
เบิ่งหน้าเต้งวับไปวับมาอยู่นี่แหละ
พี่น้องเจ็บเบิดแขนน่ะเฮาเฮาแบบว่าเฮาครึ่งลายแหละเฮาแบบ
ครึ่ง เมื่อนอนกลางคืนน่ะพี่น้องเอ้ยสำเอาแขนเอาไม้แขนไม้มาทับแขนเจ้าของไว้
เฮา แม่นเฮาตั้งใจ โอ้โอ้โอ้ พี่น้อง เอาสิไปเอาไข่ไปให้สองตายาย สนี่ซื้อมาเป็นทีเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
พวกแม่ไว้
มาเอาเทือนเรียบร้อยกันตอนนี้กำลังย่างไปเฮือนสองตายายไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยหลังจากเขาบ่ได้ไปเบิ่งเฮิงเติบแล้วบ่แม่นป้าแม่นถิ่มยายได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามีแต่ไปดำไห้ดำหน้าซอยผู้นั้นซอยผู้นี้
มีเวลาเนาะคุณเนาะ
โอ้ย เพื่อกลับมาก็จนค่ำจนมืดเนาะ และมื้อนี้เขาได้โอกาสไปว่าเขามาแต่แต่ แต่บ่ทันได้ค่ำปานใดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาประมาณห้าโมงตอนนี้ แต่ก็เลยสิไปเจาะเบิ่ง อยู่เฮือนสองตายายเนาะ ว่า เพิ่นอยู่เฮ็ดเฮ็ดได้กินกินได้เนาะก็จะเอาไปให้เพิ่นแช่ตู้เย็นไว้อันนี้พี่น้องไข่นี่ เพราะว่าสิได้เก็บกินไว้ได้หลายมื้อ คันบ่ใส่ตู้เย็นไว้แล้วอย่ามันเน่า
เป็นเย็น
เพราะว่าตู้เย็นเพิ่นก็มีเนาะ ใส่ลอย
มันอยู่ไสเนาะ
แมน อยู่เฮือนอยู่บ่เฮ้ยคือใครเฮือนอยู่เด้น้องสละ วางหน่อยเด้อเนี่ย ดีมาหอดเฮือนเพิ่นเลยพี่น้อง
ไม่เท้า ไม่เท้า
ย่างเอิ้นเข้าไปโลดทางในบ่
ไม่เท้า
คือมิดแซมหมออีพี่น้อง ฮะ
ไม่เท้า
อยู่เฮือนหรือบ่อยู่
ที่เม็ดสิหม้ออยู่เฮ้ยไม่ควรอยู่เฮือนอยู่บ้านนี่เฮ้อ
แม่เท้า สองตายายเอ้ย เอาสบาย
เอาไป ลุกเลย
ตากับพี่น้องเอ้ย
ตลกเด้อตากับพี่น้อง
เมื่อนี้ตาตลกเลยพี่น้องสงสัยเศร้าไข่เศร้าป่วยแล้วบ่ได้มาลายเมื่อพี่น้องเอ้ย
สงสัยเพิ่นเศร้าไข่เศร้าเจ็บคออะไรแหละสงสัย
อ่ะเอาสิเอาไข่ให้ ไข่ถาดหนึ่งเนาะซื้อมาให้เพื่อน
อืมเห็ดค่ะกะลีนาบาดนี้เนาะ
พอยามพลพี่น้องเอ้ยฮะ ปา
เห็ดเป็นตาอยู่แล้วบาดนี้นะ
ดโต เป็นตาอยู่ตาเศร้าแถบ้าน
แอมค่ะกะลีเราเห็ดเลยนะเอ
อืมพี่น้องมาบ้านนี้แอมเลยเด้อบอนอยู่อาศัยเพิ่นนี่เรียบร้อย
อ มาก็มาแล้วบ่พอเท้าได้นะ
เอาแต่ไข่เดี๋ยวบ่มาเบื่อกันพี่น้อง
อืม พอเท้าไอ้ยังอยู่เทิงนั่น
เฮ้ออยากกินหยังเนาะอุ้ยทางเขากับเขาบ่ได้หมูมากับเขาบ่ได้พี่น้องเอ้ย
สบายเห็ดสะอาดสะอ้างอืม
สะอาดสะอ้างดีเลยอืมหลังจากเขาบ่ได้มาหลายมื้อ
ไข่เบิดเบิดไปเอาไข่มันอีกแล
เอายัง้บ่เบิดบ่
ว ยังสามหน่วย
ก็นาน
เออซ้ำหน่วยเพิ่น
ก็ใกล้สิเบิดแล้วคือ
แล้วพอดีแล้วให้กินยับลงหน้านั่นพอดี
พี่น้อง สนี่ก็ให้ก็ฮู้ว่าไข่เพิ่นยังสามหน่วยพี่น้องเอ้ยซื้อมาให้แพ็คหนึ่งเลยมื้อนี้นะ
อีหยังอยู่เทิงหิงนะสินี่ยังนั่นนะ
ที่งัวอยู่พี่น้องว่าให้อยู่วะ
อืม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 
ป้า
มันบ่ไหวงัวตกผูก
อืม
อยู่ไซปะคะ ตกอยู่ไซ
อยู่ห้องเขียนบัดปากซอง
โอ้
เออพี่จะ
โอ้โอ้โดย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 
พี่น้องเขาเสือ
ยายเป็นอะไรสบายดีอยู่บ่
เออ
ฮะ
ว่าว่า
เป็นอะไรท้องใสเด้
แต่คือบ่ตากไว้มันบ่มีน้ำบ่
เออไข่แน่พี่น้องเอ้ยเฉพาะหน้าตายิ้มแย้ม
อื ม
อันไข่นะเขาไปให้มันเน่าใส่ตู้เย็นไว้เด้อ ไปเฮานิบใส่อันพามันหานะยาย
มันสิพ่อชาบมือพ่อนี่นะ
บ่
ไข่นี่
อืมยายเพิ่นกินเก่งพี่น้องเบิ่งแควเพิ่นในกว่า
เราไม่ได้กินเลย
ร้านบ่
กูนี่แล้ว
เออ
เออตาเพิ่นก็อยากกินพี่น้อง
ไปมือต้มมือหาหน่วยกินมือละหาหน่วยเลย
จักสิไปหาหยังกินเนาะเนาะตา
ทีนี้นางชูให้มีแกงใหม่โยมมาเลย
ฮะ โอ้
นักเขียว
เออ
พี่น้องเพิ่นว่าไข่นั่นมาสิหามื้อเบิด เพราะว่าจักสิไปหากินหยังเพิ่นว่า
เออ
แม่นอยู่เพิ่นก็ต้มไข่กินมื้อละสี่ห้าหน่วยพุ่นได้พี่น้องเอ้ย
แม่
เนี่ยซื้อมาให้แตะหนึ่งนี่กิน ตากินจะตาเหลือกพุ่นเด้อ <laughs> จะนี่ว่าเพิ่นก็หัวเด้อพี่น้องเอ้ย
ไผเอาเขากะมานี่ บ่มีบ่เขาผูกไปแล้วเนาะ
โอ้ยของเขาเจ้าเลี้ยงอะเนาะ
แม่น
อืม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  เออเพิ่นครอบครัวเพิ่นก็เฮ็ดสะอาดสะอ้างดีเนี่ยเนาะ
อื ม อืม
อืมดีแล้วตาเอ้ย โอ้ เป็ดเปิดกับเขามาบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ยังแต่ห้องน้ำเพิ่นบ่ทันได้มีพี่น้องเอ้ยขาดแต่ห้องน้ำโอ้ยหาบ่องถ่ายบ่มีเพิ่นว่า
เดียวแล้วหาบทไทยตรงนี้พี่น้อง แลกเขาไปป่าแล้วแหละ
อันยายเพิ่นยังขาดแต่ห้องน้ำ
เวลาว่า ที่อยู่มาเอาเด็ก
อยากให้เพิ่นได้ห้องน้ำเนาะพี่น้องเฮาก็อยากให้เพิ่นมีห้องห้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ห้องน้ำก็สิต่อวางใกล้ๆครัวนี่เนาะตาเนาะ เอออันมีก็วางใกล้ๆครัวพี่น้องเอ้ยพอให้เพิ่นอยู่สบายเนาะ ได้ก็ยังบ่ได้บ่ ได้แบบตอนนี้ยังโยกน้ำคือเก่าได้ตายายนะพี่น้องเอ้ย อาสงสารเพิ่นอยู่แต่ใครแน่แต่ว่ามีเฮือนอยู่แล้ว
แม่นเฮ็ดหลังใหญ่
พี่น้องเฮาก็ไปเยี่ยมไปยามมาแล้วเนาะเพิ่นก็ อยู่ดีมีแห้งพี่น้องเอ้ย เศร้าเจ็บแล้วอันท้องใสกะ เศร้าแล้ว ยังหามมึงกระด้างข้ามข้างนั่นนั่น
แม่นบ้านโซฟา
อ่า แมน
เท้าโซฟา
อันนั้น อันนั้นน้องชายพี่น้องเอ้ย พ่อแม่ตายเบิดได้เฮือนบ่อนเพนอยู่กันนะ บ่อนเพนอยู่เพนนอนอ่ะนะพี่น้อง นะอันนี้ บ่อนเพนอยู่เพนนอนนะพี่น้องเอ้ย พ่อแม่เพิ่นตายไปแล้วอยู่ผู้เดียวโตผู้เดียวพี่น้องเอ้ย แต่กระบาปสงสารเพิ่นก็ได้ ชีวิตแต่ละชีวิตเนาะ พี่น้องเฮาก็ขอ สมมาพาควรแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อพี่น้องสบายดี